เรียนกับ อาจารย์อาร์มเป็นยังไงสำหรับตัวพี่พี่คิดว่าอาจารย์อาร์มเขาสอนโอเคนะ ถ้าเรามีคำถามอะไรเงี้ยเราสามารถไปถามอาจารย์เขาได้ แล้วก็ข้อสอบก็ไม่ได้ยากมาก
หนูเรียนกับอาจารย์แล้วหนูก็เข้าใจฟิสิกส์มากขึ้น อาจารย์สอนเข้าใจมากเลยค่ะ แล้วก็พอหนูเข้าใจหนูก็ทำโจทย์ได้มากขึ้น แล้วก็อาจารย์ก็สอนสนุกด้วยค่ะ
ค่ะก็เรียนฟิสิกส์กับอาจารย์นะคะคืออาจารย์สอนเข้าใจมากแบบ ติวเตอร์ที่เรียนพิเศษบางที่ยังสอนไม่เข้าใจเท่าอาจารย์เลยแล้วก็แบบถึงหนูจะตั้งใจเรียนไม่ตั้งใจเรียนบ้างแต่แบบอาจารย์ก็คอยให้คำตอบเวลาที่หนูสงสัยตลอดเลยดีมากๆค่ะ
ค่ะอาจารย์อุกิจก็สอนสนุกมากค่ะ เข้าใจง่าย ค่ะอาจารย์โรงเรียนนะคะเป็นอาจารย์ที่เป็นกันเองมากค่ะ รักเด็กๆ และเด็กๆก็รักอาจารย์ค่ะ
อาจารย์ทำให้ mindset ของวิชาฟิสิกส์เนี่ยเปลี่ยนไปมากทำให้รู้สึกว่าสบายใจที่จะเรียนกับอาจารย์ แล้วก็เรียนวิชาฟิสิกส์ด้วยค่ะ ก็ขอบคุณอาจารย์นะคะที่คอยสอนฟิสิกส์มาตลอดค่ะ
ได้ความรู้เยอะมากๆจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฟิสิกส์อาจารย์อุกิจนะคะก็ อาจารย์สอนดีค่ะ สอนรู้เรื่องเข้าใจง่าย อธิบายละเอียดชัดเจน แล้วก็ในชีตมีโจทย์ให้ลองทำเยอะมากค่ะ รวมๆก็คือดีมากๆเลยค่ะ
ก็รู้สึกดีที่ได้เรียนกับอาจารย์ค่ะ เพราะว่าอาจารย์เป็นคนที่สอนละเอียดมาก เพราะฉะนั้นก็คือจะรู้ว่าแบบเออตรงนี้มันเป็นมายังไง แล้วก็เวลาพวกหนูสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจอาจารย์ก็จะ repeat อีกครั้งให้พวกหนูได้เข้าใจ มีข้อสงสัยก็ถามได้ตลอดค่ะ ก็ดีใจที่ได้เรียนกับอาจารย์ค่ะ
สำหรับวิชาฟิสิกส์นะคะเป็นวิชาที่ยากมากๆสำหรับใครหลายๆคนค่ะแต่ว่าอาจารย์อุกิจเนี่ยจะคอยสอนให้เราเนี่ยทำความเข้าใจไปกับมันค่ะเวลามีคำถามอะไรอาจารย์ก็จะคอยตอบให้เสมอค่ะแล้วก็อาจารย์จะมีโจทย์มาให้ทำบ่อยๆค่ะซึ่งชอบตรงนี้แล้วก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ
อาจารย์สอนดีค่ะแล้วก็มีความใส่ใจในตัวนักเรียนแล้วก็ ข้อสอบ ยากดีค่ะแล้วก็อาจารย์สอนเข้าใจแบบไม่ต้องไปเรียนพิเศษเพิ่มเลยก็ สอนดีค่ะสอนดีขอบคุณค่ะ
ค่ะความรู้สึกในการเรียนฟิสิกส์กับอาจารย์นะคะ ก็อาจารย์สอนดีมากค่ะ แล้วอาจารย์ก็ใจดีมากแบบ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้ แล้วก็อาจารย์จะค่อยๆอธิบายจนเข้าใจค่ะ
ค่ะก็ความรู้สึกที่มีต่ออาจารย์นะคะก็คืออาจารย์สอนดีมากเลยค่ะตรงไหนที่มันยากมากๆอาจารย์ก็สามารถสอนให้เข้าใจง่ายได้มากๆเลยค่ะรักอาจารย์ค่ะ
ความรู้สึกที่เรียนกับอาจารย์อังกฤษนะคะรู้สึกแบบรู้สึกดีมากคืออาจารย์สอนดีมากแล้วก็เห็นภาพได้ชัดจากแลบหลายๆแลบที่เขาทำให้ดูแล้วก็พิสูจน์สูตรว่าอันเนี้ยจริงๆแล้วมันมาจากไหนโจทย์ก็มีให้ทำเยอะทั้งโจทย์แบบโจทย์ทั่วไปแล้วก็โจทย์เข้ามหาลัยดีมากๆค่ะ